เลือดแป้งเลือดแป้งจำบักตี้บกตบางทีกมีแท้อ้ักากก่่งนี้ังกัเจ้าั้คักอบดีพ่อแม่พี่นอสบายดี เอฟสีเบิร์ดสุขุมสุขคนประสาสนทัวประเทศเนาะมือนี้มากินเดือดแป้งเป็ดพี่น้องฐานนางสาจูพี่น้องสาจูโลคนเป็ดอยู่ก้อนนี้ความฐานนางข้องหนักเด้อพี่น้องเด้อะเป๊ะอยู่พี่น้องเบนต้นทานางโลคนุนใหญ่พี่น้องสามโล่แป้งเดือดแป้งปลาเตาเดือดเดียบลอยเนาะพี่น้องเนาะทรงน้องไปสวรรค์เลยเศร้าเบาเศร้ตอนนี้คุณตั้ง ตอนขนล้นปีกอยู่พี่น้องตอนขนเดี๋ยวติดตามเบิ่งนํากันพี่น้องบ่เลือดสิก้ามบ่หรือบ่ก้ามสูตรท่าหมูสูตรหมู่าตเาฮอดแงก็บ่กามูว่า้ายป้านันทาวยเฮเออยู่ไดะป้าว่าต่มีเปเป็นเพิ่นจมือวงเกตบ่กามจักเทื่อขาวลองๆอยู่ล่าสุดเขาสิแบบทาแบบว่าย่อมาจื้อแล้วเพราะว่าเอมากก็ซออย่างเฮ็ดบ่ก้ามจักเทื่ออ้ย กะซูชิเห็ดเดี๋ยวมันก้ามเองเป็จตมใจพี่น้องประมาณสามรูนั่นนี่น้องสามรูนั่นคือคือโอ้ทยถอนคนว่าปูดอยู่ได้นี่พี่น้องเออเศร้จูโรกลบๆขยันขยันหน่อยอย่าอู้อย่าอู้เพราะเราไม่ใช่คนเหนือ พี่น้องแสบีบคากอยู่ดอกมือนี่แน่สาวจัดน้ำค่าจูบสาวจะนำค่าจบวิร์ดนามเลยในทิกตอ,อกแล้วงามงามพี่น้องเลยในกล่องคลิปนี้โบว์บับนไดเด้อพี่น้องเลยไปอย่าเข็นต้องงามงามไปเบิ่งในทิกตอ,อกพี่น้อง <c oughs> บริเวณกันหลดนขึ้นหอดกอยู่วะพี่น้องเอฟซีขอไปเซิร์ฟเลยไปอย่าเข็นต้องงามงาม,ามติดตามทิกตอ,อกราเด้อในยูทูบนี้บว์บันไดแหละ อพี่น้องปีงเป็ดปีงหัวปีงหัวกับขากับปีือกน้องพี่เป็นตระเสบอยู่ะพี่น้องโอ้เหลืองแอมแท้มขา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 เนี่ยกู้ษาจุ่มได้ยังได้ขำเป็ดปพี่น้อ,อ,อง M อมองีไว้จะกินขำเป็เปดเท่านี้ Ơi, sữa mhm. Bơng. A miếng bột. A miếng bột. bột. A miếng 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 bột. bột นี่พี่น้องเขาสีสวยเขาสีสวยใสใสเดลือวแป่งให้พี่น้องเบิ้งแน่ให้พี่น้องเบิ้งแน่เขาต้มมากเด่ะพี่น้องปกติเขาว้าวมีเขาต้่มเอาพี่น้องเบิ่งว้าเป็ดเฮ้ยพี่เราโบ่เฝ้าลำเป็นลำปิีงเป็ดน่ากันดีปีซาจูเป็นสอยสีใส่เดือดแต่งเนาะเบิ่งชิมก่อนพี่น้องเลยชิมตับมันตำหมดนี่ ồ oh. bếp tôi nhảy cho anh thấy đẹp đẹp mua mua đầy khóa bà dạy cho mình đầy khóa bà mát này mới đầy khóa ừ. đẹp đẹp màu, cái xèo với càng chị đó làm em thèm nhiều hơn <laughs> không làm thèm oh. còn như một phô cát mà làm nhau một thân đẻo ra sao chùm เสียแล้วพี <es> ่น้องเสียแล้วเย่าเดือดแปลงเย่าเดือดแปลงพี่น้องใส่บุกพีกลงไปกัวเส้นนูว่ะลงไปพงพงสลดพงสลดซาจุ่มปักเป็นซ้ำรูปไปเลวซ้ำรูปจุ่มพันให้พวจะในกลางกนี่ ่ไปก้างฟู่ไหมูว่าเจ้าเฮ้ยแงเข้าไปสพริกดิบแน่บูยพริกดิบหน่อยเจ้เอามาเอามาแค่หน่เดียวฮะไ่พอหรอพอแล้วอืมกินเฟรชไลน์มันแซบกระเพาะเขาเบียดเียดอย่กับไปเองที่เลยดูิตัว่ะ ด้วยเชานี่ยมุกนเมื่อได้เขาจะมาอกน่ท่านมีคำตอบบอกโมเลกคทุกคนวาทุนะนั่งเฉยเบียอะีแต่บางครับามีคนมาเอาบ่อันมือไปุดต้นที่เขาแล้วอนนุดต้นที่เขาโอ้โหนี่ขม่าไม่สุดสุดท่ายเพาะวะม่วงเพราะม่วแล้วบ่อเอาเราจุดไปห้าคนมาเหมียนได้แต่ว่าอันนั้นุกวันนึงจะบอกเฉยคอยย้ายไปง่ือคือมันี่องแล้วก แบบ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 มาลุ้นด้วกันพี่น้องว่าจะเป็นยังไงสาวจูดสายซ้ำฝากแนอนี่อิ่มแล้วฝากตอนนั้นกับมาบ์ฟครับมันฝากตอนนั้นกับมาบเขาบอกลาซิมลาซิมมามันเสียบสิ้งจอกทัวร์กันอยู่บ่าซิมคือตอนดีๆีซ้แนอนี้อิ่มเลยเข่าตานะ ตาเป้งโอ้พี่เนาะขนาดว่าท่านสุกตัว่าท่านแดด่ยัเดตัวเือแ้งเอซมอบ้าบักพี่กมีบักทะเด้น้องเลยไม่เสือโอ้ย บวงมากบวงมากบวงอยู่ส่วันนี้สุดคักสุดคากมีบวงโอ้ยาเรียกะบิคาบเนาะ ม่เก็บอไรดี่งเด้อลูกเขเสียดึงไม่ได้กลองเบามาเมามาามลนก่าบ่นั่งบ่าับ่ตายตายตาิปดยู่กินดกินดถ่ายรูปยูทูบมัจะเบิขนาดนี

เจ็บครับเจา้งขา้องกมูฟอดาียวกบีงยว้ยโถยนมาตแบบ่าี่กิดีจ้าจะกินขาวดีย้ยกอ่ข้าวเดียวเดือมไงคือเนาะ

Hãy bẻ làm vậy? để bẻ. để vào cái lái. để ra. nạm, bữa nay ăn nạm. anh bầy ba chú, cái bụng บ่มีเนาะคนกินหลเนาะแต่คำแรงเนี่ได้กินตอกใ่ยังหย่งบ่จักเนาะจนคนเต้ยยุกโป้เนี่ยเบไปทางข้างเราเราเี่ยว่าบอกยู่กลแล้วมัอยูกวเือขึ้นเดือดอบย่งไปาบาใสบาส่เป็นมาตัใหม่บาบบนตีงสิแก้สิเกืออกกระบอกเรองนั่งงินคนไ่เชื่อปูจะเป็นคนว่าขให้ปูจะสปูอย่าอออกซื้อนี

ไ่เอไป่ากแรกัที่มเน้เอาไปกันเปน่าเอพี่เปากไปงจำนี้เนาะเบ้อจ้ะรบ้าะพอกันตอนต่อไปยังมกอยู่ในบ่วงหนึ่งอยู่นี่นั่งเด่องนี้จบแล้วเรื่องเสืองก็คือจ่า